นั่นทุกคนสิให้เบิ่ง ก็มันแปลกแล้วจังให้เบิ่งทุกคนนี่เห็ด อันนี้คือเห็ดทุกคน นี่ มันเกิดทำบิดอันนี้ เกิดน้อยๆนึง เอาแล้วทุกคนเอาแล้ว ก็เหาะแก้มแดงไอ้จะเป็นไง เน่าเนาะ ก็ดูทบลือนี่เรียบร้อย รู้มันทุกคนไม่ใหญ่ อ่ะสบายดีทุกคนสบายดีตอนเที่ยงๆมื้อนี้เฮาก็ ดำหน้ากะ มื้ออื่นก็สิซ้ำตะกร้าแล้วทุกคน เฮาก็สิไปป่าแถวแคมบ้านแคมมันหน้านี่แคมไห้นี่ ไปหาเลาะก่อน พาปลาแดงไปเลาะก่อนทุกคน บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วมีแต่ฝนก็ฝนตก ก็ฤดูมาแล้วทุกคนเนาะ ก็เฮาสิไปเลาะป่า บ่ได้ไปละผู้ไปด่านเนาะ เห็นมันแดดงามก็เลยไปเนาะมื้อนี้ทุกคน ไปดอนเฮาไปลัดเสาว่านนี่ตั้งแต่มา ไหลหมู่ก็มี เฮาไปเบิ่งก่อน ไปหากินแล้วแรงก็บ่แม่นนะ ไปกับแดงนี่พวกแดงหยังก่อนนะ เอ๊ะไหนนะ คือเก่า หมาหนึ่งโตคนหนึ่งคน นี่เฮาดงตัวนี้นะทุกคน จะเบิ่งมันละมานไปเลย กะตะเว้นแดดมันนี่ทุกคนเฮาก็เห็นแดดมันนี่นะ กะหน้าสิลงนะหน้าย่านว่าแล่นสิลง จะเบิ่ง ตะเก้าแล่นยามนี้นี่ มาเรื่องแดดแล้วลงแล้วได้ เฮาสิเฮาดงตัวนี้แหละ แดด เฮาดงก็คืออยู่บดเนาะนั่นทุกคนสิให้เบิ่ง ก็มันแปลกแล้วจังให้เบิ่งทุกคนนี่เห็ด อันนี้คือเห็ดทุกคน นี่ มันเกิดทำบิดอันนี้ เกิดน้อยๆนึงนี่ดอกนึงนี่ แล้วก็ปีนึง2 ปี 3 ปี 4 ปีประมาณ10 ปลายปีนะดอกจำนี้นะ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆขยายขึ้นเรื่อยๆนี่ เห็ดนี่เท่าบ่เป็นทุกคน เห็ดนี่นะ แบบมัน ใหญ่เรื่อยๆถ้าใหญ่ออกมาฮอดไป จักเห็ดอีหยังมันบ่มีชื่อเห็ดอันนี้นะ เฮาก็แปลกอยู่แต่มันออกไม้แข้งไป มันอยู่ไม้แข้ง ถ้าไม้ลำใหญ่มันสิใหญ่นะเห็ดนี่นะนี่ยังอ่อนๆนึงนี่ นี่อ่อนๆนะ เดี๋ยวมันป่งขยายเอาเรื่อยๆนะ ขยายเอาเรื่อยๆจาก ดอกน้อยๆกลายเป็นใหญ่ แล้วก็เท้าบ่เป็นเห็ดนี่นะทุกคน มันจะออกมาเลย ออกไปเลย เอาเลาะไปเลย ไป อาจจะเลาะไปคือมีลมทุกคน หาไต่หอนไม้นี่ หามหองนี่ ไม้หักผาดโหยเห็นอมมันมักคือไปเลยนี่ กินว่าอย่างทุกคน มันมักจะได้ก็หอนไม้เนี่ยเนาะ กินไม่ไหม้อยู่เบิ่ง ขี้เห็นอม มันมากินมาไม้มันมาง่อยอย่างนี้ แดงมันถือขึ้นอยู่ โอ้ มันมักจะได้ขี้ไม้นอนหอนตายมันมัก ไต่แล้วก็ขี้ ไป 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 ไปไปไป ยังเห็นพอพอด้วย ไป ใต้โคใต้ไม้ไม่ได้บ่ยานบ่ ไป น้ำ กูพาไปซะ นี่ เห็นอมมักไต้จะได้ ไม่นอนอย่างนี้ เอาเลยทุกคนเอาเลย ก็หอกแก้มแดง มาแล้ว อยู่นี่ละง่อยอยู่นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ง่อยอยู่นี่ทุกคน เลี้ยวมาทุกคนเลย มาไล่มันน้ำหอนนี่มามันไต่หอนนี่มานี่ ไต่หอนนี่มา อยู่นี่ เรียบร้อยทุกคน มาแล้วหนึ่งโตมาไล่มาตะพุ มาไล่มาบริเห้าเลยทุกคนมานี่มานี่ มาชึ่งอยู่นี่นี่ตัวนี้กัดนี่ เรียบร้อยเลย ยุ่งเด้ ยุ่งหลายทุกคน มดแม่เลยทุกคนใหญ่เลย หาถุงยางใส่ก็ได้หนึ่งตู้ ยุ่งหลาย ยุบยุ่ง วุ่น ไป แล่นยังบ่ลงหมดทุกคนยังมีพอแล่นเลย ไหวไฟแล้วอ๋อตัว นี่ก็เบื่อตอมไปเลยนะ มันเป็นมานี่ทุกคน มาโพนฟ้าน ก็หอมเลย แต่วุ่นมันก็เบื่อนะ พอ แล่นก็บลกมากินเนาะ นี่คือมาลองกล่องนี่ แม่งกระเบือมาตอมทุกคน คือข้างในลองกล่องนี่ โกกมัน เป็นน้ำด้วย ต้นไม้บางต้นเขาก็อาจจะบูได้ทุกคน หมา มันก็เบือตอมลึกดิ เลาะไปยังทันคำทุกคนประมาณตัวนึง วันนี้เจอปลากระแสนตายขี่ทุกคน นี่มันเกิดใหม่เนี่ยมันกระแสนนั่นนะ ดูไม้กระแสนนั่นนะนี่ เฮาไม่ได้กินมาหลายปีแล้วนะนี่ลำเก่ามัน ตัวมันตายขี่นะแม่เก่ามันทุกคนนะ แม่เก่านั่นแหละมัน ตัวนี้มันเกิดใหม่นี่ทุกคน ถือว่าจักหลายปีให้เริ่มมันจะได้กินลูกวันนี้ ชอบชุมนี้ใหญ่นี่ แต่แม่เก่ามันแถวนี้แม่นหมดละปลากระเสนหมดนี่ ตักแต่ปุ๊ ถือว่าตะเก้านะซ้ำจะกินจะเอาไปขายนะไม้กระเสนทุกคน นี่นะ3-4-5 ปีเราไม่ได้กินไม้กระเสนเพราะมันตายขี้นี่ ตัวมันตายขี้นะยั่งด้วยนี่ แต่ว่าซุ่มนี้เกิดใหม่จักสักปีมันจะได้กินนะ เราก็ยังโมโห แม่นมัน ที่สิหลายปีอยู่ทุกคนจะได้กินต้นไม้กระเสนนี่นะ เห็นแต่โตเก้ามัน ตัวเก่า แต่มันก็เกิดอีกบัดนี้อาจจะนานนะที่จะกิน เพราะมันยังน้อยๆอยู่นะ แดดคักอยู่มันมีลงเนาะแล่นนะเนาะ หาเลาะไปเรื่อยๆ มาอะไรไปเด้อ มาไล่ใกล้ทุกคน มาไล่ใกล้ จักมันเห่าไปเลยทุกคน นั่น มันก็ เอ้าแล้วจะคือบ่เห็นไปเลย อย่ามันตกมันแนวอื่นนะอย่ามันไปแล้วนะทุกคน คันมันแล่นนะมันย่างก็ไม้ด้วยคันมันขึ้นไม้นั่น อันนี้นะ หมายังสอนอยู่ปึ้นอยู่ ยังบ่มั่นใจอยู่ เอ้าเพื่อซะ งูสวิงบ่ ยามนี้ก็ยังมีหางนกอยู่ทุกคน นะ นกเลอะนี่นะ ไก่สองหน่วย ป้ามันเอาลูก แม่นมาละ แม่มัน จึงมาหาหกทุกคน หางนกปลิว บ่แม่นดอกเฮาแล่นเจอะอย่ามันไปละเหนือแนวอื่นนะ นกไปแล้วทุกคนจักนกไปแล้ว จอมยิงนกก่อนจอมยิงนกก่อน จักนกตัวบักใหญ่ดอก ยังบ่พอจักโตแล่นทุกคน หรือว่ายังเป๊ะอยู่บ่ ดงยังเป๊ะอยู่บ่จัก ไปจนจะค้ำแล้วยังไม่เห็นเลย เอากระแดดมือเดียวนะยังเป๊ะอยู่ มันยังบ่ลงบ่ เดี๋ยวพามาเข้าตรงต้น ดงนี่ก็6 กิโลนะ เลาะมือจำคำ ไป เอาอีกแล้วทุกคนเลย เขาเฮ็ดแหวปลาปล่อยไปนั่นนี่มันเลยจึงได้นี่นะฮะ แหวเขาเจ้านะ เฮ็ดเอาพวงไม้อีกระทือกับ ตั้งเขาบอกว่าเอานี่นะ โอ้เสียดายแล่นแทนนะทุกคน ไอ้จะเป็นไง เน่านะ กระดูกทบลือนี่ แล่นใหญ่ได้นี่ ยังคัน3 โลบ่ เอามาหาท่านละได้ถือเหวเขามาละ หางปงมันนี่นะ หมุนมาแล้ว เห็นตะเกียบมัน ถือเหวเขาบ่มายามก็ใส่ไว้นี่ทุกคน ที่เลือกดูโหมันนะ ก็ดูโหมันทบเลยนี่ คัน2-3 โลพุ่นนะ เหวไม่ปิ้งคือเป๋าแล้ว มันเกลียวอยู่ในหมุนหมดนี่ เหินมันนะ หอยมันหมุนอยู่ ถือเหวเขาละ เฮ็ดไว้เขาบ่ยามเหนาทิ่ม เขาเฮ็ดแหวทุกคนเอ้ยไปมึงเด้อกลับไปปุ๊บ ทุกคน มาแน่ง ยังอ่อนอยู่มาแน่งเป็นได้ปีนี้ ต้นนี้ แถวนี้ มาแน่งทุกคน แม่นหมดแถวนี้ เป็นอยู่ นี่คือต้นมะแนงหมดแล้วนี่ ป้ามะแนง ก็เป็นราคาเด้ เขาไม่เป็นหลายนะ เขาจะไปเฮ็ดยาไปเฮ็ดหยังบ่จัก แต่ว่าเราเคยมาเก็บอยู่มะแนง จักสิโลเท่าไหร่ปีนี้ แต่เก่าแพงเด้ โลนึงแสนปลายเว้ยจักเดี๋ยวนี้ ต้นมะแนง มันฟ้านทุกคน มันมาไล่ฟ้านนะ บ่เห็นมาเลย ยังมันใหญ่เลย ใหญ่เติบได้ฟ้านนี่ มันบ่ตองบ่เห็นบ่ได้ ได้ละ20 ปลายโลนี่ มันเฮ็ดเพิ่นนะ จะได้มาไล่ด้วยนี่ แต่เธอไม่ดูแถวนี่ทุกคนเอาพาหมา ไป นั่นลูกมันยังน้อยๆอยู่ลูกมันนะ ฟานไม่ร้อนนี่ โอ้ยลูกมันยังน้อยๆ ทำทางนะทุก ทางทุก ฟันไม่ร้อน ลูกมันยังน้อยอยู่เลย เห็นไหม มันออกมาลิ้นห้อยน้อยๆนึงนะ จะมันเห็ดหมุนมีอยู่แถวนี้นะ แถวนี้ ห้อยน้อยจะได้ ลูกมันยังน้อยอยู่นี่ ยังน้อยๆอยู่ เอามาเข้าไปหากระสมอยนี่นะ มันตรงอยู่แถวนี้มันดงกว้างทุกคน มันขำแล้วนี่นะหมุนมืดมันเห็ดนะมันนี่โหโพดนี่ โอ้ มันเอามาดิ้นแล้วอ่อนนี่ มันเอามาดิ้นนี่ มาการใช้มือ หมดทางมือแล้วทุกคนเลย จนค้ำหมด แล่นมีลง ถ้ามันลงนี่มีท่าหาหญ้าดอกมานี่มันพอรถขึ้นมานะ เราจะได้กลับแล้วมันเลาะมือนะ นำทางมือนี่เห็นมันได้ก็ได้อีก กระมานตัวเดียวทุกคนก็ใน แต่ก็แหะกระหอกแก้มแดงตัวนึง โถหมดนะมันแล่นบ่ลงทุกคนนะ การแล่นลงนะมันต้องพบรถสโตนี่บ่เห็นเลย อาจจะเป็นจัก2-3มื้อผมจังลงนะแดดเหิง เพราะว่าหักตั้งแต่2 ทิศนี่นะหักกระแดดอีกมื้อนี้ตอนแรกนี่ ญาติเอาเพิ่นลงแล้วเฮามาหาทุกคน นะ ถ้าได้ลง หน้าก็ยังตะกร้าทุกคน ยังตะกร้ากับหน้าสองเฮอ เหิงก็ ผ้าแดงขึ้นผู้ไปแล้ว ดงแถวนี้นะมีเนื้อทั้งหมูป่าทั้งฟาดนี่นะ แล่นกันมีอยู่ว่ามันบ่ลง แต่มันหกทุกคน ไปอยู่ไปอยู่ได้มีแต่ป้ามาแน่งป้าคือทั้งหมด มาเข้าทางมัน มืดแล้วทุกคน มาเอานี่เป็น ลุกันในแลนกันนี่ทุกคนลูกหอกแกแดง ตกละ มืดละ เรียบร้อย รู้มันทุกคนไม่ใหญ่ไปเลย มานี่แหละทุกคน รู้มันรู้ห้ามมันนะโมเมนต์โลน้อยไปเลย ถือว่าได้2 แต้มแล้วมันนี่ มืดละ ขึ้นนี่ ตีงโน้นโน้นโน้นอยู่ปุ๊ยานโนพี่เลย ตกลงนี่ทุกคน บานนี้สิได้กลับเลยทุกคนนะ ตัวทำอิฐอันนี้ ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้ ใหญ่แล้วตัวนี้ ตัวนี้น้อยตัวนี้ ได้2ทุกคน แล้วแรงครับ แล้วเสาแล้ว บักแดงจักไปเชาะทั้งนั้นนะ โอ้เป็นตะเลิงแต่บักแดงทุกคนเลยมือปะเฮาอีละ หอดทางนี่มันมือเลยนะบักแดง มันกะไม่เห็นเบิดแล้วก็ แล่นไม่ลงทุกคน มันหักแดดซ้ำแรงนี่เสานี่ก็ยังคึมยังตกอยู่ฝนนะ แต่ว่ามันแดดอีกจัก2-3มื้อพอดีแล้วเฮาแล้วหน้าเฮาขึ้นด่านทุกคน นำทางมือแล้วบักแดง กลับก่อน หดเทียงกับครึ่งกับมืดทุกคน เพราะว่ามัน เฮาก็นอนหน้านี่เก้า บ่ทันแล้วเด้อ สองฮอดเทียงสิมืดบาดมืดแล้วนะ ไฟกันทุกคน ก็ยังมีไกลรถเทียงนี่นะ อ๋อ กับมันบ่แม่นสัตว์ไก่แท้นะเฮาไปนี่นะ แต่มันเกี้ยวคุณเกี้ยวผีรถ มืดทุกคน เดี๋ยวฮอดเทียงเลยเนาะ นางกระปุกทุกคนเมย แดงลักมาปะอีละ
อย่างนี้มันเขิน
ฮอดเทียงแล้วสมตา จนมืด เบิ่งรายได้ดู ตอนนี้นะ ไปส่องโต
อะไรนะ
นี่
ว้าว
ก็เหาะแก้มแดง ไม่ได้คือก็ ตัวนี้ตัวลูกมัน
สรุปมันเบิ่งดิ
สองตัว หอดเทงเรียบร้อยทุกคนจนมืด ก็ได้สองลาย สมตา
สบายดีทุกคน
อย่ามานอน ยังอยู่ อย่ามานอนแล้วนะ
ก็เลยมั้ง
ได้จะเคยดำน้ำมาเนี่ย ได้จะเคย
ได้สามมือ บอก
เคยจะเอานอนบ้านแล้วเนาะอย่าแล้วหน้าแล้วเนาะ
ก็นอนหน้านี่คู่มือ
อ่ะให้กินนี่แหละ ฮะทุกคนเราจะได้ปิดวิดีโอมันนี้ไปหาลาดแรงไปพามาไปเลาะนี่ก็มันแดดเครื่องมือทุกคนมันมีโล่งแล่นนะ กระถ้ามันโล่งมันต้องพบเลยเฮาก็เห็นร่องรอยเนื้อใหญ่หลายบ่อนอยู่ แต่ก็มันก็เฮาแก้มแดงสองเดี๋ยวปิดวิดีโอนะเจอกันใหม่ทุกคนโชคดี สบายดีและสวัสดี